ครั้งที่ 14 วันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2519 ตอนท่องสระน้ำแข็งนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่า ลมหนาวโกรกซาบซ่านเหน็บกระดูก บาปบุญปลูกเปรียบเสมือนสนหินเกย ขุนเขาเขียวหิมะโปรยเปลี่ยนขาวเลย ต้นไผ่เหมยยืนตระหง่านบ่หวั่นไหว พระจี้กงกล่าว ฤดูใบไม้ร่วงค่อยๆจากไป ฤดูหนาวก็ต่อเนื่องเข้ามา อากาศเกิดการแปรเปลี่ยนมากหลาย ชาวโลกเกิดเจ็บป่วยขึ้นเป็นเนืองนิด ก็เพราะเหตุว่าไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศ วันนี้ฉันจะพาหยางเซิงท่องนรกน้ำแข็งมาเจอกับลมหนาวโกรกโชยหนาวจับกระดูกนี้อีกมิรู้ว่าหยางเซิงจะทนไหวหรือไฉน หยางเซิงกล่าว ท่านอาจารย์ครับ ผมเพิ่งหายจากเป็นหวัด วันนี้อากาศก็หนาวจัดอย่างนี้ ผมว่าวันอื่นค่อยไปนรกน้ำแข็งกันเถิด ไปเที่ยวชมแห่งอื่นก่อนนะครับ มิทราบว่าท่านอาจารย์มีความเห็นประการใด พระจี้กงกล่าว เป็นไปได้อย่างไร ได้จัดสั่งให้การท่องชมนรกน้ำแข็งไปแล้ว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลางคันไม่ได้ หากว่ากลัวทนต่อความหนาวไม่ไหว ข้าจะให้ยาวิเศษอุ่นกายบำรุงใจ3เม็ด กินเข้าไปเร็ว อย่าได้ประวิงเสียเวลา หยางเซิงกล่าว ขอขอบคุณท่านอาจารย์ประทานยาทิพย์ ผมกลืนลงแล้ว โอ้ย รู้สึกร้อนไปทั่วกาย ความหนาวหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่เหลือหลอ พระจี้กงกล่าว รีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว พระจี้กงกล่าว ถึงแล้วล่ะ ลงจากดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว เบื้องหน้าไฉนจึงไม่มีร่องรอยคนแม้แต่นิดเดียว เพียงเห็นแต่ขาวโพลนไปหมดทั่วภูเขา ราวกับว่าหิมะตก ไม่เห็นมีแมกไม้ที่เขียวชอุ่มเลย มีแต่ซากไม้ซากกิ่งอยู่โหรงเหรง ที่นี้หรือที่ใดมิทราบ พระจี้กงกล่าว ที่นี้ใกล้ชิดกับนรกน้ำแข็ง ภูเขานี้ได้รับความเย็นจากน้ำแข็งที่เย็นจัด มีหิมะตกตลอดปี จึงหนาวจัดผิดปกติ เราไม่ได้เดินทางในยมโลก ฉะนั้นจึงไม่เห็นวี่แววของผู้คน เพราะว่านั่งอยู่บนดอกบัว เป็นการเหาะเหินเดินอากาศ เจ้าตามฉันเดินเลียบตามเชิงเขาข้างซ้าย ก็จะบรรจบถึงนรกน้ำแข็ง ยางเซิงกล่าว สถานที่เปล่าเปลี่ยวเช่นนี้ ปราศจากถนนหนทาง ต้นไม้ต้นไร่ ล้วนถูกความหนาวครอบตายจนหมด ปรากฏเป็นภาพตายซากเดียวดาย ยิ่งใกล้เข้า ยิ่งรู้สึกหนาวเย็นจับใจ ชะรอยยาทิพย์3 เม็ดนั้น จะค่อยเสื่อมพลังยาลงแล้วกระมัง พระจี้กงกล่าว พลังยามิได้เสื่อมคลายลง เป็นเพราะยาทิพย์เกิดการหมุนเวียนของกำลังยา สักครู่จะเกิดความอบอุ่นไปทั่วตัว 3 วันเต็มๆ ยังไม่เสื่อมคลาย เจ้าจงวางใจได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนาวตายดอก ยางเซิงกล่าว ข้างหน้ามีบ้านช่องอยู่แถวหนึ่ง ล้วนสร้างด้วยไม้ทาด้วยสีดำ บนหลังคายังมีหิมะปกคลุม หน้าบ้านมีเสาไม้2 อัน ตั้งโด่งอยู่ มีไม้อันหนึ่งแขวนอยู่ตรงกลาง บนนั้นเขียนว่า นรกน้ำแข็ง ข้างหน้าคุกนรก มีทางเล็กอยู่ทางหนึ่ง ตรงเข้าไปในบ้าน ไฉนการตกแต่งจึงซอมซ่อสิ้นดี พระจี้กงกล่าว เพราะเหตุว่าคุกนี้ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง วิญญาณโทษล้วนถูกแช่จนแข็งกระด้างไปหมด ไม่สามารถหลบหนีได้ การตกแต่งก็เลยทำอย่างลวกๆ ยางเซิงกล่าว บนถนนมียมทูต 2-3 ตน คุมตัวหญิงชาย10 กว่าคน มิทราบว่าไปรับการลงโทษที่คุกนั้นหรือไฉน พระจี้กงกล่าว ใช่แล้ว พัสดีกับนายทหารเดินมาอยู่ข้างหน้าแล้ว เจ้าหยางเซิงเตรียมการเข้าพบแสดงความคารวะ หยางเซิงกล่าว ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีกับนายทหาร เราทั้งสองได้รับเทวองค์การท่องนรก ขอได้โปรดชี้แจงอธิบายด้วยเถิด พัสดีกล่าว ท่านอาจารย์และหยางเซิงจงอย่าได้มีพิธีคารวะเลย เมื่อครู่นี้ได้รับคำสั่งจากเจ้าชอกังอ้วง ทราบว่าท่านอาจารย์และหยางเซิงแห่งสำนักเซี่ยเฮียงตึงเมืองมนุษย์จะมาเยี่ยมชมคุกนรกแห่งนี้ นำเอาความจริงไปตีพิมพ์ในเที่ยวนรก เพื่อกระตุ้นเตือนกอบกู้ชาวโลก เชิญท่านทั้งสองตามข้าพเจ้าเข้าไปตรวจชมข้างในหยางเซิงกล่าว ขอบคุณมาก พระจี้กงกล่าว เราจะเข้าไปชมดูในนรกน้ำแข็งโดยตรง ไม่ต้องเข้าไปในบ้านละ พัสดี ก็ดีครับ ยางเซิงกล่าว สระน้ำแข็งนรกอยู่ในท่ามกลางระหว่างภูเขาสองลูก ภายใน คล้ายกับสระว่ายน้ำของแดนมนุษย์ แบ่งออกเป็นหลายพันบ่อ มองจากทางไกลไม่สู้แจ่มชัดนัก ภายในสระมีทั้งหญิงและชาย บนกายนุ่งใส่เสื้อชั้นในเท่านั้น ท่อนล่างของร่างกายส่วนมากมองไม่เห็น ถูกล้อมรอบด้วยน้ำแข็ง ทุกคนมีสีหน้าเขียวอื้อ ริมฝีปากดำ มือไม้สั่นเทา ไม่สามารถแม้แต่จะส่งเสียงร่ำร้อง เพียงแต่ครวญครางอย่างหมดเรี่ยวหมดแรง ผู้เฒ่าสองคนที่อยู่ต่อหน้านั้น ใช้สายตาวิงวอน เพ่งมายังกระผม ประหนึ่งว่ามีอะไรจะพูดด้วย ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าจะช่วยกู้มันขึ้นมา เพื่อพ้นจากความทรมาน ด้วยการถูกแช่น้ำแข็งจะได้ไหม พัสดีกล่าว ข้าพเจ้าจะให้วิญญาณโทษ 2-3 ตนขึ้นมาบนฝั่งท่านถามได้เลย ยางเซิงกล่าว ดีสิครับ ขอถามผู้เฒ่าผู้นี้ ท่านรู้สึกรสชาติที่อยู่ในนี้เป็นอย่างไรบ้าง วิญญาณโทษกล่าว น้ำแข็งมืดฟ้ามัวดิน เสื้อผ้าแบบบางนุ่งเพียงกางเกงชั้นใน กระผมไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพูดได้แล้ว ทั่วกายจากศีรษะจนถึงปลายมือปลายเท้า หนาวจนแข็งทื่อไปหมด ใกล้จะวายปราณพัสดีกล่าว นายทหารรีบเอาน้ำขิงมาให้มันกินเสีย เพื่อช่วยเพิ่มพลังกาย กำลังวังชา นายทหารกล่าว กินเข้าเร็ว แล้วจงสารภาพรายละเอียดที่เจ้าได้ทำบาปอย่างไรในแดนมนุษย์ทั้งหมดมา เพื่อลงตีพิมพ์ในหนังสือ ปลอบกล่อม ช่วยกอบกู้ผู้คน อย่าได้เอาแบบอย่างของเจ้า จะได้ไม่ต้องตกลงคุกนรกนี้เมื่อหลังจากตายแล้ว วิญญาณโทษกล่าว ขณะที่กระผมอยู่ในโลกมนุษย์ ชอบในการสะสมสแตมป์และเหรียญตราโบราณต่างๆ ตอนมีอายุได้ 45 ปี ได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งมีรสนิยมตรงกัน เราทั้งสอง ในยามว่างก็มีการสังสรรค์ดื่มน้ำชากัน สนิทสนมราวกับเป็นพี่น้องร่วมสาบาน อยู่มาวันหนึ่ง เขาจะออกเดินทางไกลไปต่างประเทศ โดยเกรงว่าพวกสแตมป์และเหรียญโบราณที่มีราคาค่างวดแสนแพง ซึ่งตนสะสมอยู่นั้นจะถูกขโมยไป จึงได้ไปฝากไว้กับกระผม เพราะว่ากระผมเกิดความละโมบขึ้นมาในชั่วขณะหนึ่ง จึงยักย้ายเอาของที่ฝากนั้นไปยังแหล่งอื่น ต่อเมื่อเขาได้กลับมาแล้ว ทวงถามเอาสิ่งของที่ได้ฝากไว้คืน กระผมบอกเขาไปว่าต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่ง เมื่อครึ่งเดือนก่อนที่ผ่านมานี้ โดนขโมยขึ้นบ้าน พลอยทำให้ของวัตถุโบราณที่มีราคาแพงทั้งหมด ถูกขนไปจนหมดเกลี้ยง เพื่อนผู้สนิทได้ยินแล้วจึงเจ็บช้ำน้ำใจ อาลัยอาวรณ์อย่างสุดซึ้ง ในเมื่อถูกขโมยเอาไปแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะเอาคืนมาได้ ตอนกระผมมีอายุได้ 59 ปี เกิดเป็นมะเร็งในตับ เมื่อตายแล้ว วิญญาณล่องลอยมายังยมโลก หารู้ไม่ว่ายมโลกได้มีการบันทึกข้อมูล ความฉ้อฉลในทางประพฤติชั่วของกระผมอยู่ก่อนแล้ว เมื่อผ่านการฉายปรากฏร่างเดิมต่อหน้ากระจกวิเศษ แล้วที่สุดก็ต้องก้มหน้ารับสารภาพผิด โดยถูกเจ้ายมบาลขุมที่สองตัดสินให้เข้ามาอยู่ในแดนนรกสระน้ำแข็ง มีกำหนดโทษ 5 ปี แต่ละวันถูกปิดทับด้วยน้ำแข็ง ตัวเย็นเนื้อแข็งแสนที่จะทรมาน